สำหรับวันนี้นะครับพิธีมอบรถแปรรูปสมุนไพรนะครับรถตรวจสอบสุขภาพเคลื่อนที่ที่ท่านเห็นนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยถามว่ารถนี้มาจอดทำไม เสียแล้วเอาออกไม่ได้หรืออย่างไรนะครับนี่คือองค์ประกอบที่เราจะจัดกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับ ครับตอนนี้ท่านอาจารย์ดรกฤษณาไกรศิลป์นะฮะก็ได้มาถึงบริเวณงานของเราแล้วครับแบเป่งครับ
ตอนนี้ก็ได้ทักทายนะครับผู้ร่วมงานนะครับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบรถ ทุกท่านครับขอนำทุกท่านสู่ดินแดนรอยเท้าหลวงพ่อเพชร เจ็ดสายน้ำตกสวยเมืองรวยผลไม้ไอบือแต่ล่องแก่งแหล่งบอนหลากสีคู่บารมีช้างเผือกยินดีต้อนรับทุกท่านสู่อำเภอจะแนะครับ
โรงพยาบาลจะแนะเป็นหนึ่งในเครือข่ายความร่วมมือภายใต้ โครงการลังกาสุกะโมเดลซึ่งมุ่งขับเคลื่อนงานด้านสาธารณสุขในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ทุกภาคส่วนเรามีความร่วมมือกันอย่างแข็งขันนะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชน
ความพยายามที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยนะคะต้องใช้ ความอดทนขันติอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ
กับผมในฐานะผู้แทนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งในการรวมพลังเดินหน้าสู่เป้าหมายการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
ต้องการให้ผู้ด้อยโอกาสมีอาชีพที่จะเลี้ยงตนเองได้เป็นเกษตรกรปลูกพืชสมุนไพร
การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของคนในชุมชนของคนในสามจังหวัดอีกด้วยเป็นความยั่งยืนอย่างแท้จริงนะคะ
ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์กฤษณาเป็นเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้นำรถสามคัน นี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้ ปลูกมาก
ผมเชื่อว่าจากนี้ไปเครือข่ายชุมชนห้าชุมชนที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นจะเป็นตัวแทนซึ่งเป็นตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นๆอีกมากมายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา
ขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรกฤษณาไกรศิลป์นะฮะสาธิตและให้ความรู้กับระบบการทำงานของรถสมุนไพร
แช่ไปปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนปรับโมเลกุลของน้ำให้มันให้มันเรียงตัวอะไรต่างๆเนี่ยพืชที่เป็นอยู่ใต้ดินที่เป็นเหง้าใต้ดินเนี่ยเราจะต้องเอามาต้มจะไม่ให้ทุกคนไม่ให้ใครก็ตามขึ้นไปนะคะขึ้นไปเนี่ยก็ต้องถอดรองเท้าเพราะมันต้องสะอาดเป็นพิเศษมันไม่เหมือนเครื่องมือรถผลิตนะคะ
นะครับแล้วก็ขอลากิจกรรมในวันนี้ครับผมเบเปงจากสสจนราธิวาสครับ
พร้อมเบเซครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ